มีน้องที่เป็นบ้านเล็กนะคะ มาแอดไลน์มา แต่ว่าครูไม่ได้ให้รับจองเวลา แต่ว่าเขามาพิมพ์ระบายให้ครูฟังว่า เขาอะมีความเชื่อใจ มีความหลงในเอ่อนะครูเข้าใจว่าหนูก็ยังเด็กด้วยล่ะนะคะเขาบอกว่าอยากให้ครูเปิดใจรับฟังนะคะว่าเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยเขาแบบ เขารักหนูค่ะ เขารักหนูเขาแบบทุกอย่างมันคลิกมันใช่นะคะเอ่อเรามีความจริงใจต่อกันนะคะครูเนี่ยเขาก็ฝากมาบอกว่าพอดีหนูแชร์ของครูให้เขาฟังเขาบอกว่าครูไม่เคยเข้าใจครูไม่รู้หรอกว่าคนเราอ่ะเวลาพบรักเมื่อสายมันเป็นยังไงเนี่ยเอ่อ เขาไม่เคยชอบอะไรในภรรยาเขาเลยโน่นนี่นั่นอืมเสร็จแล้วเขามาเจอหนูเนี่ยเขารักหนูมากอืมเขาต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับหนูแต่ว่าเขาต้องอยู่กับภรรยาและครอบครัวเขา ในฐานะหัวหน้าครอบครัวนะในฐานะพ่อ ไม่สามารถที่จะเอ่อเรียกว่าหย่าแล้วก็มาอยู่กับหนูได้แต่เขาบอกว่าเขารักหนู อืม อ่านจากข้อความที่หนูพิมพ์มาเป็นเยอะมากนะคะ ครูอธิบายยังไงหนูก็ไม่ฟังครูครูจะไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิด ครูอาจจะผิดก็ได้เขาอาจจะรักหนูจริงๆก็ได้ สมมุตินะสมมุตินะ ว่าเขาไม่ได้หลอกหนูแต่ว่าจากประสบการณ์ครูส่วนใหญ่ผู้ชายจะหลอกเมียน้อยหลอกผู้หญิงให้มาเป็นเมียน้อยโดยบอกว่าจริงๆไม่ได้รักเมียหลวงเลยอยู่กันด้วยความจำใจจำทนโอ้โหคนทนมาได้เป็นสิบสิบปีเลยนะอืมจากประสบการณ์ครูอย่างนี้นะหนูเอางี้เรามาฟังกันสองด้านนะสมมุติว่าเขาหลอกหนูอ่ะจากประสบการณ์ครูอ่ะผู้ชายมันอยากหาเศษหาเลยมันอยากได้ผู้หญิงที่มานอนเพิ่มนอกจากภรรยาแล้วบางทีภรรยาเลี้ยงลูก อืมเขาเรียกว่าไงอ่ะจะนอนกับภรรยาก็มีลูกคั่นอยู่ตรงกลางเข้าใจไหมคะ เด็กติดแม่นอนกับแม่เขาไม่สามารถมีอะไรกับภรรยาเขาได้เขาต้องการบางอย่าง นอกบ้าน แล้วเขาก็ไปหาผู้หญิงมานอกบ้านแล้วเขาจะบอกจะให้เขาบอกบ้านที่สองว่ายังไงจะให้บอกกับผู้หญิงคนหนึ่งว่าไงว่าผมรักลูกรักเมียแต่ว่าผมแค่อยากหาเศษหาเลยกับคุณใครเขาจะไปพูดอย่างนั้นข้อหนึ่งเขาก็ต้องพูดให้หนู เชื่อไงหนูรู้จักเซลล์ไหมเซลล์จะขายของอ่ะเขาก็ต้องพูดว่าไงอ๋อรุ่นนั้นก็ดีแต่ของของของผมรุ่นนี้ดีกว่าเคยไปแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าไหมเราจะไปซื้อยี่ห้อเนี้ยเราเล็งไว้แล้วจะซื้อยี่ห้อเนี้ย เขาจะมาพูดว่ายี่ห้อนี้ไม่ดีหรอกแต่อีกยี่ห้อนึงดีกว่าผมดูยี่ห้อนั้นอยู่มันดีอย่างนั้นอย่างนี้มันโปรอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยววันสุดท้ายเขาพยายามจะทำให้คุณโน้มน้าวทุกอย่างเพื่อจะขายของของเขาทั้งจริงๆแล้วไอ้สินค้าที่เขาขายอาจจะไม่ได้ดีกว่าสิ่งที่หนูต้องการ เขาต้องการให้หนูเชื่อเขา หนูจะได้ยอมเขาไง เขาก็ต้องบอกสิว่าเขาไม่ได้รักเมียเขา เขารักหนู มันเป็นวิธีที่ง่ายและตื้นมากๆเลยนะ หนูประสบการณ์ชีวิตหนูอาจจะยังน้อย หนูอายุน้อยอยู่นะ อืม ถึงหนูจะสาม สาม สี่สิบ สามสิบ สี่สิบนะ ครูห้าสิบกว่าแล้วนะคะ แล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ โอเค ครูจะไม่เกทับเรื่องอายุ เอาเป็นว่าครูอยู่ตรงนี้ไง ครูทำงานตรงนี้ให้คำปลอบใจกับคน เอ่อ เรียกว่า มาสามสิบ เกือบสามสิบปีแล้วอะ ครูเห็นมาหมดแล้ว ไอ้แก๊กเก่าๆ มุกเก่าๆ มุกเน่าๆ ที่ผู้ชายซ้ำเล่นฉายซ้ำๆ เพลงซ้ำๆ เอ่อ กบทรงสิทธิ์ปาฏิหาริย์เมื่อไหร่ อะไรแบบทำไมอะไรนะ แล้วก็ผิดที่เราเจอกันช้าไป ครูเห็นมาหมดแล้ว แต่ โอเค สมมติว่าครูเชื่อหนู สมมติว่าครูเชื่อหนู สมมติว่าผู้ชายคนนี้มันรักหนูจริง เอาจริงๆนะ หนูเข้าใจมาว่าเวลาคนเราเจออะไรที่อยู่ในมือมันรัก อะไรที่เป็นของใหม่มันรักหมดแหละ อืม จะอธิบายให้หนูฟังนะ มันอาจจะรักจริง แต่มันรักเวลานี้ไงลูก คือ สมมุติว่า iPhone อ่ะ เห็นชัดๆแล้วนะ iPhone สิบ iPhone ก่อนหน้านู้นน่ะ โอ้โห เขาต้องเก็บเงินเก็บทองจะหา ต้องเอามาเป็นเจ้าของให้ได้ นะ ไอ้บาง บางรุ่นเนี่ย วันที่เขาเปิดตัวเนี่ย โอ้โห ตื่นแต่เช้าค่ะ ตื่นแต่เช้าไปรอ เราซื้อ ซื้อ ต้องซื้อก่อน ซื้อวันแรก อยากได้ เหมือนไอ้หนังสือ แฮร์รี่พอตเตอร์ อะไรพวกนั้นที่แบบไปเข้าแถว เดี๋ยวนี้เป็นไง วางไม่มีมาจับเลย เข้าใจไหม เวลาที่เราอยากได้อะไรสิ่งนั้นมันคือใช่ ถ้า ถ้าหนูเกิดทันนะ อื้อหือ เด็กไทยจำนวนมากไปเข้าแถวแต่ตีอะไรสักอย่างต้องการจะซื้อ แฮร์รี่พอตเตอร์ ในวันแรก เออ หรือแบบโทรศัพท์ iPhone รุ่นนี้มา launch มาใหม่วันนี้ โอ้โห เข้าแถวต้องมีวันแรก แล้วไง พอมันมีเวอร์ชั่นใหม่ มันมีรุ่นใหม่ โมเดลใหม่ขึ้นมา ฉันจะเอาให้ได้ ฉันจะเอารุ่นนี้ให้ได้ แล้วรุ่นเก่าสนใจไหม ที่เคยไปเข้าแถว ที่เคยไปรอตั้งแต่ตีสาม ตี เอ่อ ตีสี่ ตีห้า ไปรอให้ร้านเปิด ไปรอเข้าแถวต้องเป็นเจ้าของให้ได้ แล้วเดี๋ยวนี้เป็นไง ไม่สนใจแล้ว เบื่อแล้ว นั่นไง หนูอะคือโทรศัพท์รุ่นใหม่ของเขา หนูคือ iPhone รุ่นล่าสุด แล้วหนูจะล่าสุดไปอีกนานแค่ไหน เดี๋ยวมึง วันนี้ขนาดนะ เอาง่ายๆนะ ผู้หญิงที่เขาเคียงบ่าเคียงไหล่มานะ สร้างครอบครัวมีลูกมาด้วยกัน เริ่มต้นจากไม่มีบางผู้หญิงผู้ชายบางคนนะ เริ่มจากมอเตอร์ไซค์คันเดียว ผู้หญิงซ้อนมอเตอร์ไซค์ภรรยากว่าสามี ภรรยาลาออกจากงานไปเลี้ยงลูกสามีไต่เต้าจนเดี๋ยวนี้มีรถแพงๆขับ มีรถเก๋งขับ แล้วพาพวกหนูไปนั่งเงี้ย นะ หนูคิดไหมว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนดีแค่ไหน นะ ข้อหนึ่ง สมมติเขารักหนูจริง เขารักหนูเพราะหนูเป็นของใหม่ของเขาไงลูก เขาจะรักหนูจริงๆ เขาจะไม่ได้โกหก เขาหลงหนูไง เหมือนกับคนที่แบบ iPhone รุ่นเก่ากับ iPhone รุ่นใหม่ แน่นอน เขาอยากได้รุ่นใหม่ เขาต้องบอกไง รุ่นเก่าไม่อัปเดต รุ่นเก่ามันหน่วง มันช้า มันนู่น มันนี่ สเปคมันไม่ใช่ ก็ใช่สิ ของใหม่อ่ะ หนูเป็นของใหม่ของเขา แล้วหนูคิดไหมว่า หนูคิดไหมว่า สมมุติว่าหนูรักเขา เขารักหนู สมมุติตรง ตกลงปรงใจลงหลักปักฐาน หนูจะมีชีวิตยังไงกับเขาอะ หนูจะเริ่มต้นยังไง สมมุติถ้าหนูมีลูกกับเขา สมมุติบาง บางคนนะ เผลอๆเขาไม่อยากมีลูกด้วย ต่อให้หนูมีลูกกับเขา เขาจะส่งเสริมส่งเสียลูกเราได้ดีเลยเมื่อเขามีลูกของเขาอยู่แล้ว นึกออกไหม เขามีครอบครัวของเขาอยู่แล้ว มีลูกของเขาอยู่แล้ว เราเอาลูกเราไปต่อแถวเขา เข้าใจไหมคะ เผลอๆบางทีเขาไม่รับรองบุตรด้วย แล้วก็ไม่ควรอย่างยิ่ง เราไม่ควรให้เด็กคนไหนเกิดมาเพื่อที่จะผูกมัดใคร เขาไม่ได้อยากมี เขามีลูกเขามีภาระของเขาอยู่แล้ว ถ้าหนูแต่งงานหนูจะเริ่มต้นชีวิตกับใครสักคน ทำไมไปเริ่มต้นกับคนที่เขาไม่มีพันธะ นึกออกไหม คนที่เขาไม่มีภรรยา คนโสดๆอะ คนโสดๆ หรืออาจจะคนที่เขาอาจจะเคยแต่งงาน แล้วไม่ประสบความสำเร็จนะ ให้เขาเลิกกันมาก่อนที่มาเจอหนู มันชัวร์กว่า ให้เขาไปหย่ามาแต่แรก ให้เขาอยู่กันไม่ได้ คือสองคนนั้นเขาไปกันไม่ได้จริงๆ ทัศนคติ เอ่อ ไม่ตรงกันหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือผู้หญิงคนนั้นไม่ดี ไม่ใช่ให้เราเป็นคนไม่ดี ไม่ให้เราเป็นแบบไป ไป ไปผิดศีลข้อสาม อาจจะผู้หญิงคนนั้นไม่ดี มี ไม่ใช่ไม่มี มีผู้ชายบางคนโดนผู้หญิงนอกใจ ผู้ชายบางคนโดนผู้หญิงสวมเขา สมมติว่าเขาไปเจอภรรยาเก่าเขาไม่ดี แล้วทิ้งกันไป เลิกกันไป แล้วเขามาเจอหนู แล้วหนูเป็นคนดี โอเค ครูไม่ว่าเลย ถ้าเป็นอย่างนั้น แต่ที่หนูเล่ามาเนี่ย ไม่ใช่ นะคะ อย่าเริ่มต้นแบบนี้ อย่าเอาความ โอเค หนูรักเขา เขารักหนูอะรักเขา เท่าที่ครูฟังดูอะ เขารักหนูหรือเปล่า ครูไม่รู้ แล้วต่อให้เขารักหนูจริงๆ เขาสาบทสาบานจุดธงจุดธูปเขารักหนูจริงๆ อย่าลืมว่าสิ่งที่เขาพูดกับหนู เขาเคยพูดกับเมียเขามาแล้วเหมือนกัน อืม ผู้ชายบางคนพอภรรยาจับได้สาบานวัดดังวัดนู่นจะไม่ทำอะไรอีกแล้วไม่อีกแล้ว ไม่ได้รักผู้หญิงอีกคนนึงเอาไว้แค่หาเศษหาเลยสุดท้ายมันหาเศษหาเลย เขาก็เลือกภรรยาเขา ต่อให้เขาเลือกหนูแล้วไง หนูไม่คิดถึงวันข้างหน้าเหรอ ในเมื่อเขาเบื่อผู้หญิงคนที่หนึ่งที่ใช้ชีวิตเคียงบ่าเคียงไหล่ เริ่มต้นสร้างครอบครัวลำบากลำบากมาด้วยกัน เขาเบื่อคนคนนั้นได้แล้วหนูเป็นใคร เขาจะไม่เบื่อหนูอะ ใช่วันนี้โอเคครูยอมรับสมมติเขาไม่ได้หลอกหนู เขารักหนูจริงๆ แต่จริงๆแล้วเขาก็รักหนูเหมือนกับหนูเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ หนูเป็นของใหม่ คำบอกรักหนูรักอย่างนั้นอย่างนี้เนื้อคู่ประตูแบบโอ้นี่เราเป็นอะไรมาแต่ชาติปางก่อนเราเขาคือคนที่หนูคือคนที่ใช่เอ่อคนที่เขาตามหามานานขอโทษนะไอ้แก๊กเนี่ยเขาพูดกับภรรยาหลวงมาหมดแล้ว เขาพูดกับผู้หญิงคนนั้นมาแล้วหมดแล้วจนเขาเบื่อผู้หญิงคนนั้น มันก็เหมือนคนบางคนหยอดกระปุกแทบตายหยอดกับเก็บเก็บเงินสะสมเพื่อให้ได้ iPhone รุ่นนี้ ในที่สุดก็ได้มาครอบครองมาใช้ต่อมาเห็นรุ่นใหม่ออกมาไม่อยากได้รุ่นนี้แล้วอยากได้รุ่นใหม่แน่นอนไปเข้าแถวแต่เช้าเหมือนเกิดเหมือนเดิมเลย จองเลยฉันต้องได้รุ่นนี้ฉันต้องเป็นเจ้าของรุ่นนี้ สนใจรุ่นเก่าไหมขายทิ้ง ประกาศขายทิ้งถูกๆด้วย นั่นไง เขาก็เหมือนเขาไม่สนใจภรรยาเขาแล้วไงเขาถึงได้เอาภรรยาเที่ยวไปนินทาคนนู้นคนนี้ภรรยาเขาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ภรรยาเขาคือโทรศัพท์ รุ่นที่ตกไปแล้ว เพราะคนคนนี้ไม่ได้รักใครจริงฟังนะคนลักษณะนี้ไม่ได้รักใครจริงเขาไม่ได้รักหนูด้วยเขาแค่เห่อหนูไงเขาแค่หนูเป็นแค่ของใหม่ของเขาไง เข้าใจไหมคะ คนเขาเห่อ iPhone รุ่นล่าสุดเนี่ย แล้วถ้ามัน launch รุ่นใหม่ออกมาอีก แล้วรุ่นนี้เป็นไงเขาก็ประกาศขายเขาก็ไม่สนใจ เขาก็วางไว้ซื้ออันใหม่ของเก่าประกาศลงใครจะซื้อมั่งขายราคามือสอง เขาไม่เอา เขาเบื่อ หนูกำลังจะอยู่ใน process นั้น หนูกำลังจะอยู่ในขั้นตอนชีวิตของเขาคือ ผู้ชายหลายคน ที่ครูเจอมาที่คนที่มาปรึกษาครูนะส่วนใหญ่จะเป็นภรรยามาสะกดจิตมาเอ่อมาบำบัดมาเปิดไพ่มาเช็คอะไรทั้งหลายนะคะมาปรึกษาทั้งหลายเนี่ยนะสามีเขามีเมียน้อยคนแล้วคนเล่าคนแล้วคนเล่าเปลี่ยนไปเลยสามคนคนที่สามคนที่สี่ ทุกคนพูดเหมือนกันหมด พี่เมื่อไหร่ทุกคนมีบางคนโทรมาคุกคามคุกคามภรรยาหลวง พี่เมื่อไหร่จะเลิกกับเขาในเมื่อเขาก็ไม่รักพี่แล้วเขาก็บอกหนูเขาไม่รักพี่พี่ก็หย่าให้เขาไปแล้วให้เขามีเริ่มต้นใหม่พี่จะไปถ่วงชีวิตเขาทำไมเขารักหนูเขาบอกหนูว่าเขารักหนู นี่คือภรรยาน้อยโทรมาคุกคามภรรยาหลวง เมื่อก่อนนะครูไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้จนกระทั่งครูได้ฟังคลิป นะคลิปที่ภรรยาหลวงเอามาให้ครูฟัง พี่พี่ก็น่าจะรู้ว่าพี่อายุเยอะแล้วเขาไม่ได้รักพี่แล้วพี่จะถ่วงเขาไว้ทำพี่จะดึงเขาไว้ทำไมคนที่เขาไม่รักพี่อ่ะเขารักหนู แล้วภรรยาหลวงก็ตอบไปว่าหนู ฟังนะ หนูไม่ใช่คนแรกที่พูดกับพี่แบบนี้ เมียน้อยคนที่สองที่สามของเขาก็พูดกับพี่แบบนี้หนูคนที่ห้าแล้ว เขาไม่จบที่หนูหรอกไม่ต้องมาพูดไม่เชื่อหรอกพี่มาพูดให้หนูเลิกกับเขาเลยหนูไม่เลิกกับเขาหรอกเพราะหนูกับเขาว่ารักกัน ภรรยาหลวงพูดความจริงภรรยาน้อยก็ไม่เชื่อ อย่างเงี้ย ถ้าภรรยาหลวงเขามาบอกหนูว่า โอ้โห หนู ไอ้มุกเนี้ย มันใช้กับผู้หญิงทุกคนของมันแหละ ไอ้มุกที่ว่า เอ่อ รักหนู ทนอยู่กับพี่ ทนอยู่กับพี่ยี่สิบปีไม่เห็นเลิกกับพี่เลย อ้างว่าเพื่อลูกเพื่อลูก หนูโดนหลอก หนูก็ไม่เชื่อ นะ บางทีภรรยาหลวงเขาปรารถนาดีนะ เขายังบอกกับภรรยาน้อยบอกนี่ หน้าตาหนูก็น่ารัก สวยก็สวย อืม ทำไมหนูไม่ไปหาคนดีๆ หนูมาเอาคนผู้ชายอย่างนี้ทำไมสามีพี่เนี่ย อ่ะแล้วพี่ไม่ชอบทำไมพี่ไม่เลิก ก็เราเป็นครอบครัวไง เรามีลูก เรามีลูกด้วยกัน ถ้าพี่ไม่ติดลูกพี่ก็ไม่เอาหรอกคนพันเนี้ย พี่ไม่ต้องมาพูดกับหนูเลย พี่หนูรู้ว่าพี่อยากให้เราเลิกกัน พี่อยากได้เขากลับไป และเขาก็ไม่ได้รักพี่แล้ว เขารักหนู ผู้หญิง เอ่อ เมียน้อยก็ยืนการคำเดิมๆ อืม นะ จริงๆมันเสียเวลาชีวิตมาก ถ้าตอนนี้หนูอายุสามสิบต้นๆน่ะ หนูยังผู้หญิงสวยที่สุดประมาณนี้เลย ยังสวยอยู่นะ ถ้าหนูสี่ห้าสิบนะ หนูจะไม่สวย ไม่ ไม่ ไม่อันนี้เท่านี้แล้วนะ ถึงเวลานี้ถ้าหนูไม่รีบออกไปจากชีวิตคนแบบนี้นะ ถึงเวลานึงอ่ะ หนูอายุมากขึ้นน่ะ หนูปิดโอกาสตัวเอง หนูเสียเวลากับความรักแบบนี้อยู่ เชื่อเถอะ ต่อให้เขารักหนูจริง ต่อให้ครูเชื่ออะ อะ ครูเชื่อเลยว่าเขารักหนูจริง เขาไม่ได้รักเขาหลง ความหลงไม่ใช่ความรัก อืม เชื่อครูสิ เหมือนกับ หนูว่าคนเราอ่ะ เขารัก iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดหรือเปล่า วันเนี้ยรุ่น รุ่นใหม่ล่าสุดเลยเนี่ย เขาซื้อเขารักไหม ใช่ เขาบอกเขารัก เขารักวันนี้ สเปคดี ชอบ อยากได้ รอมานาน นี่สเปคสูงสุดเลย อืม ลองอีกไม่กี่ปีข้างหน้า มันลองมันมีรุ่นใหม่มาสิ ไอ้ที่มันอยากได้นักหนา หนืดช้า หน่วงกล้องก็ไม่ชัด เป็นไงล่ะ เวลาคนอยากได้ของใหม่ฟังนะ ของเก่ามันแย่ มันจะเอาของใหม่อะ จริงๆผู้ชายหลายคนแบบพอจะซื้อรุ่นใหม่ เมียบอกของเก่ายังใช้ได้อยู่เลยซื้อทำไม ของเก่ามัน อ่ะมันอยากได้โน้ตบุ๊กใหม่เนี่ย ของเก่ามันช้าประมวลผลช้า ทำอะไรมันก็แบบว่ารองรับ มันไม่รองรับโน่นไม่รองรับหาข้ออ้างสารพัดว่าของเก่าไม่ดีเพราะอะไร เพราะจะซื้อใหม่ เพราะนั้นที่เขาบอกหนูว่าเขาเบื่อเมียเขา เขาไม่รักเมียเขา เขาพูดอย่างนี้กับผู้หญิงทุกๆคน ที่ไม่ใช่ภรรยาเขา นะ เชื่อครู หนูเชื่ออะ อ่ะ ครูเชื่ออะว่าเขารักหนู และสิ่งที่เขาพูดกับหนูทั้งหมด เขาเคยพูดกับภรรยาเขาเป็นคนแรก และเขาพูดกับผู้หญิงคนอื่นๆ เรี่ยไร เรี่ยไร เรียบลายทางเขามาตลอดอะ เชื่อครูสิ นะ ก็เป็นว่าสิ่งที่ครูอยากจะบอกหนูก็คือว่า ขอให้หนูรักตัวเองนะคะ อ่ะ ใครที่ต้องการก้าวข้ามผ่านนะคะ เอ่อ ต้องการที่จะสะกดจิตก้าวข้ามผ่านไปได้เฉพาะภรรยาหลวงเท่านั้นนะคะ แอดไลน์มาจองได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะคะ